อ้าว กราบทักทายสบายดีหมดทุกคน สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้แม่นเฮาสิพาทุกคนแม่น ไปจับกะปู นะ จับกะปูตามห้วยเฮาเอิ้นว่าปูหิน ปูหิน ปูตีนสีแดงหั้นเนาะ เฮาสิพาทุกคนไปจับเบิ่งนะ ก่อนอื่นเฮาต้องเตรียม อาหารก่อน ก่อนจะจับได้เฮาต้องมีอาหารล่อมันเนาะ เพื่อหยังเพื่อ จับได้สะดวกขึ้น เพื่อให้มันออกมาเนาะ เอาก่อนอื่นเราต้องเตรียมอาหารก่อน อาหารเราก็บ่มีหยังหลาย มี ซี้นเนาะ จะเป็นซี้น ไก่ก็ได้ซี้นเป็ดก็ได้ หรือว่าซี้นหมูก็ได้เนาะ หรือว่าไข่งัวไข่ควายก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้เราเอามาจะเป็นขาไก่ เราจะมาซอยเป็นตอนไว้ละ แล้วก็ เราจะมีอุปกรณ์ก็คือ นี่ผ้าไหมคือมีหีบแบบนี้เนาะ เอาไว้หนีบซี้น มาเอามาเตรียมกันเลย มาเอามาเตรียมก็คือนี่บ่มีหยังยากนะ เราเอาซี้นใส่ในไม้หีบคือเราสิปิ้งนี่แหละ ใส่แบบนี้ หลังจากนั้นก็เอาตอกมัดไว้เพื่อบ่ให้ปู ลากไปซื่อๆเนาะ อ่ะก็ถือว่าแล้ว บ่ยากเนาะ เรามีอยู่ทั้งหมดสิบเจ็ดตอน สิบเจ็ดตอนก็จะได้สิบเจ็ดอัน มาลองเบิ่งก็หา ลองเป็นครั้งแรกเนาะ เพราะว่าสังเกตเบิ่ง อยู่ห้วยนี่มันคือมีปูมีปูหลาย ก็เลย สิพาทุกคนมาใส่ มา จับเบิ่งเนาะ สำหรับเราใส่นี่มันใส่แล้วค่ำเราจึงมายาม จึงมาไต่เอาบ่แม่นมาค่ำมายามเนาะ ค่ำแล้วจึงมาไต่จับเอา คือเราสิปิ้งซี้นเนี่ย แต่มัน ได้ใส่น้อยเนาะ ห้วยนี่คนเที่ยวตลอดทุกคน เที่ยวตลอดเนาะแล้วเขาก็สะเด้ สะเด้แล้วบัดนี้ เรามาใส่เบิ่ง มันก็จึงสิเหลือปูให้เราจับบ่ เราต้องได้มัดเนาะคันบ่มัดมันเอาไปแล้วแล้วเราบ่เห็นมัน อ่ะ ถือว่าเราเตรียมเหยื่อกันเรียบร้อยแล้วเนาะ สิบเจ็ด อัน ไป บัดนี้เราจีพากันไปเลาะใส่เบิ่ง นะ ถือว่าบอนเราจิใส่นี่มัน เราจิเลือกใส่บอนที่มันเป็นวังเนาะ เป็นวัง หลังจากนั้นเราก็เอามือหินเต็ง อันนี้มันเหยื่อเรา แล้วก็เราเอามือหินเต็งไว้ เพื่อเพื่อบ่ให้ปูเอาไปซิเนาะ เนาะ ถือว่าก็สำเร็จแบบนี้ซื่อๆ ไป เราใส่ไปเรื่อยๆเนาะ เราวางไปแล้ว แปด อัน มันวางง่ายสิเนาะ มีแต่ซอกบอลแล้วก็วางเอาหินเต็ง วางหินเต็ง ง่าย เดี๋ยวเราจีวางขึ้นมาเรื่อยๆ บอลที่เราย่างขึ้นมา เดี๋ยวนี้เข้ามา มาแบ่งห้วยเนาะ เขาเอิ้นตันน้ำอีกแล้ว คือโอกาสที่ได้โตนี่คือสิยากแล้วนะวันนี้เนาะ หรือว่าเขาเอาหมดแล้วบ่เนาะ ไป แต่ก็บ่เป็นหยัง มาลุ้นเบิ่งว่าสิได้โตบ่ วิธีนี้เนาะ เอ้า ถือว่าเราก็ใส่หลังสุดท้ายแล้วนี่เนาะ วางหลังสุดท้าย เราก็จีย่างกลับไปตามห้วยคือเก่าแหละ ไปก็บางทีปูมันเข้าก็มี คันเข้าแล้วเราก็เก็บเอานะ ไป เราจีพากันกลับก่อน หลังจากนั้นเราจึงมื้อหนึ่งค่ำเราจึงมาเบิ่งว่ามันสิเข้าบ่ มาลุ้นเบิ่งนำกันเนาะว่าสิได้โตบ่ เบิ่งแม่ทุกคน เนี่ย การหาอยู่หากินเขาเฮ็ดแบบนี้แหละ เขาตันน้ำไปฝากหนึ่งก่อนเนาะ ตันน้ำไปฝากหนึ่ง หลังจากนั้นก็เก็บปูเก็บปลาอยู่อีกฝากนี้ เขาเอิ้นว่าอัดค้อน แต่เดี๋ยวนี้เรามาใส่ปู สิได้อยู่บ่เบิ่ง เอาทุกคน เราย่างลงมาก็เห็นกระปูตัวหนึ่ง มันกำลังมาคาบเหยื่อของเราอยู่เนาะ ไป เดี๋ยวจะเอาให้ทุกคนเบิ่งเด้อ ນີ້ປູ ເຮົາເອີ້ນວ່າປູຫີນນະ ນີ້ ເອົ້າ ໜຶ່ງໂຕ ตอนย่างกลับมาเนาะ แล้วตอนกลางคืนเราหรือตอนค่ำเราจิมาเก็บเบิ่งว่ามันจิได้จักโต ไป กลับ เอาถือว่าเราย่างลงมาก็เห็นปูอีก เดี๋ยวเราจะไปเอามันนะ โอ้ ตัวนี้มัน สองโต อยู่นำกัน เอาถือว่า เราก็ได้ไปละสามโตเนาะ คือจิได้พอตำแจ่วอยู่เบิ่งเดี๋ยวเราจิมายามตึม เอาถือว่าทุกคน เดี๋ยวนี้ก็ค่ำแล้วเนาะประมาณเจ็ดโมงปลาย เจ็ดโมงปลายเจ็ดโมงครึ่ง เราก็จะพากันเมื่อเก็บปูเบิ่งว่ามันจิ เข้าบ่เนาะหรือว่ามันจิมีบ่ หรือว่าบ่ออกอะเนาะ มื้อนี้แม่นเดือนแจ้งเดือนเต็มนะทุกคนเนาะ เดือนเต็ม ไปไปลุ้นเบิ่งนำกันว่าสิได้จักโต เราจิเก็บแต่รอบเดียวเนาะก็คือ ยามเก็บเมื่อแล้วก็เก็บกลับแล้วก็พอ หนาว เนาะ เราสิเอาแต่รอบเดียวได้จักโตก็เอาพอตำจุตำแจ่วเนาะ ไปลุ้นเบิ่งนำกันว่าสิได้จักโต ตัวนี้บ่เข้าทุกคน บ่ออก ไปเราก็สิเก็บขึ้นมา ตัวนี้ก็บ่มีทุกคน เป็นนำเรา เราเอาไปเมื่อกี้สองตัวแล้วบ่เนาะ บ่เห็น ไปมื้อนึงเราจึงกลับมาเบิ่งตึม กลับมาเบิ่งคันบ่มีก็ถือว่า บ่ได้ละ โอ้มีแต่ปูน้อย นี่ น้อยทุกคน มีแต่ปูน้อยปูใหญ่เขาเอาไปหมดแล้วไปเดี๋ยวเราลงมาเบิ่งตึม นี่เด้ ปู โอ้มันหนีบชิ้นบักอันเนี่ยทุกคน นี่ปูหิน ปูหินปูห้วยนะ เอาตัวนี้ หนึ่งแต้ม อากาศหนาวทุกคน เย็นเข้ามาในห้วยแห้งเย็น ส่วนเราจะเก็บแต่รอบเดียวเนี่ย มันอยู่กองหินนี่ มันอยู่กองหินนี่ทุกคน โอ้ มันอยู่กองมังหินเข้าไปละเข้าไปเข้ากองมังหินไปละ บ่ได้ เราจะได้ย้ายบอน ย้ายบอนแล้วบัดนี้ ยามกลับมาจึง มาเอามันเนาะ มันอยู่ในนี่มันเข้าในหูหินนี่ จกบ่ได้ ได้แต่สองตัวน้อยตัวใหญ่กับตัวน้อยนิดนึง สิได้บ่ทุกคน เบิ่งขึ้นมาสองสามบอล แต่ยังได้แต่ปูตัวเดียว สองตัวเนาะตัวน้อยตัวหนึ่ง ไปเดี๋ยวเราก็ เก็บขึ้นมาเบิ่งว่ามันสิได้จักแต้มแท้นะ ไป บอนที่เราบ่ได้ใส่มันก็บ่เห็นเลยทุกคน เป็นมันบ่มีเป็นเรือเป็นนำเขาเอาหมดก่อนแล้ว นี่เห็นอีกแล้วทุกคน นี่ ตัวนี้ใหญ่ ปูงามๆเลยทุกคน ใส่กำลังงามๆ เอาแต้มที่สอง เดี๋ยวเขาจึงไต่ลงมาตึมนะทุกคนนะ โอ้ นี่บ่มีทุกคนบ่เข้า เอาลืมบอลทุกคนนี่ ตะปู นี่มันกำลังกินยัง มันมัน บ่ยอมปล่อยเด้อทุกคน อ้าว ไป ตัวนี้ก็บ่มี บ่เห็นปู อ้าวทุกคนตัวนี้เหยื่อหาย เหยื่อหายแต่เราเห็นกระปูอยู่นี่ นี่นี่ สงสัยมันเอามากินหั่นแหละ นี่ เหยื่อบ่มีเลย สงสัยมันกินหล่อนนี่อาจจะจับเอาอยู่ห้วยเนี่ย นี่ ตัวใหญ่เลยทุกคน เอานี่ โอ้ขี้มันหาย เอ๊ะ เอาดึงตีนมันหล่อนวัด เอา ตัวนี้ก็บ่ได้บ่เข้าทุกคน โอ้เห็นละปู อันนี้มันบอลบ่มีเหยื่อด้วยเนาะ อันนี้มัน เก็บได้ ไต่ตาม ห้วย โอ้บ่แม่นทุกคนนี่ เหยื่อเขาก็มีอยู่นี่ ลืม อืมที่มันออกมาอยู่นี่ มันมาตอมเหยื่อเขาเลยทุกคน นี่ อันนี้ปู อยู่บนบ่มีเหยื่อ นี่ทุกคนเห็นไหม นี่เราเก็บเอาเลยเนาะบ่แม่นอยู่บนเหยื่อเรา เหยื่อเรามันอยู่หลุม ນີ້ ນີ້ ໂອ້ ເກັບເອົານີ້ ນີ້ ໂອ້ ນີ້ ນີ້ ບ່ອນເຫຍື່ອເຮົາ ອ້າວ ເຫຍື່ອຫາຍທຸກຄົນ. ໂອ້ ມັນເອົາທັງຕອກໄປເລີຍທຸກຄົນ ມັນຮູດທັງຕອກໄປ ນີ້ ຕອກເຮົາມັດຢູ່ນີ້ ມັນຮູດອອກເລີຍ. ມັນໜ້າຈະເອົາທັງຕອກເຂົ້າໄປໃນຮູມັນນີ້ແຫຼະ ມັນມີຮູຢູ່ກອງຫີນ ມາ ເຂົ້າໄປເບິ່ງ ມັນຢູ່ໃນກອງຫີນນີ້. ບໍ່ຢູ່. ທຸກຄົນ ມັນເອົາທັງໄມ້ຫີບໄປເລີຍ. ເอ๊ະ ມັນເອົາທັງອັນໄມ້ເຮົາມານີ້ພ້ອມ. ໂອ້ ໝົດລະລະ ແລ້ວ ເຮົາຄິດວ່າເຕັງດີແລ້ວ ເອົາໝາກຫີນໃຫຍ່ເຕັງແລ້ວ ມັນຍັງຫຼູດອອກໄປເສີຍ. ຢູ່ໃນນີ້ບໍ່? ໂອ້ຍ ປາອັນນີ້ ແລ້ວ ສັນທີ່ໄດ້ເຫรอທຸກຄົນ? ເຫຍື່ອເຮົາເຮັດໄປ ອຶບ ນີ້ ນີ້ ເຫຍື່ອເຮົາໃສ່ຫັ້ນ. ໂອ້ ທຸກຄົນ ມີແຕ້ມ ມີແຕ້ມ ນີ້ ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ? ນັ້ນ ນີ້ ໃສ່ງາມໆ. ອ້າວ ງາມໆເລີຍທຸກຄົນນີ້. ໂອ້ ນີ້ ນີ້ຕົວໜຶ່ງ. ໂອ້ ມັນຫອມກິ່ນອັນມັນຄາວທຸກຄົນ ມັນຄາວອັນເຫຍື່ອເຮົາມັນອອກມາ. ນີ້ เหยื่อของเราเกือบหมดทุกคน ยังเหลือหน่อยหนึ่ง อ่ะ ถือว่าหมดเหยื่อ ບ່ອນໄວ້ເຫຍື່ອເຮົາເນາະ ຖືว่าเฮาก็เก็บขึ้นมาเนาะ เก็บขึ้นมาจนฮอดບ່ອນเฮาไว้เหยื่อชิ้นสุดท้ายละ ก็หากพอมีแต้มเนาะ ได้หกเจ็ดโต ก็หากพอได้ตำแจ่วนะทุกคนเนาะ มื้อหนึ่งเฮาจิไต่ลงไปตื่ม ได้ก็เอา บ่ได้ก็เฮาก็จิกลับละ หนาวกายทุกคน หนาวอยู่ในห้วย เสื้อก็เสื้อบางเลยเนาะทุกคนเนาะ ไป ຊັ້ນດຽວเฮาจิไต่ลงไป ກັບໄປ ໄດ້ຈັກໂຕກໍເອົາ ຄັນວ່າບໍ່ໄດ້ກໍຖືວ່າສ່ຳນີ້ແຫຼະເນາະ ພໍສ່ຳນີ້ ໄປທຸກຄົນ ເອົາ ນີ້ທຸກຄົນ ຂາກັບ ຂາຍ່າງກັບນີ້ ຕົວນ້ອຍອັນນີ້ເนาะ ອ້າວ ຍ່າງກັບກໍໄດ້ຢູ່ທຸกคน ໄດ້ສອງໂຕລະ ເອົາ ທຸกคน ຂາກັບ ນີ້ ຂາຍ່າງ ຕອນຍ່າງກັບມານີ້ ເອົາ ນ້ຳເລິກ ນີ້ ໃສ່ງາມໆ ອ້າວ ໄປ ໄປເບິ່ງເລື້ອຍໆ ອ້າວ ຂາກັບ ນີ້ເຫຍື່ອຂອງເຮົາ ແຕ່ປູມັນເອົາມາກິນຢູ່ນີ້ ກິນຢ່າງເມົາມັນ ນີ້ ອ້າວ ພໍມີແຕ້ມທຸກຄົນ เอาทุกคน เฮาไต่มาฮอดหลังสุดท้าย ก็พอมานอยู่นี่ โตสุดท้าย แต้มสุดท้าย นี่ เอาทุกคน ถือว่าการเก็บกะปูเฮามื้อนี้ก็จิมีแต่ส่ำนี้แหละทุกคน ว่าบ่ได้ก็หักพอได้เนาะ ว่าบ่มานก็หักพอมานอยู่ กะปูห้วยหรือเฮาเอิ้นกะปูหินหั้นแหละเนาะ เฮาเอาเหยื่อวางแล้วก็เลาะเก็บก็หักพอได้ นี่ทุกคน นี่ทุกคน ก็หักพอได้อยู่ พอมานอยู่เนาะนี่ ปูหิน พอได้แจ่วนะทุกคนเนาะ หรือว่าเฮ็ด เฮาเอิ้นว่าเฮ็ดหยัง เฮ็ด เฮ็ดป่นปูเนาะ ป่นปู เอาเอิกมันป่น ก็หักพออยู่ทุกคน อ่ะ ถือว่าหมานอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ ซั่นการหาอยู่หากินเฮามื้อนี้เนาะ รอบค่ำก็คือการเก็บกะปู วางเหยื่อเก็บกะปูก็จิมีแต่ส่ำนี้แหละ และวิดีโอนี้ก็จะได้ปะไว้ส่ำนี้คือกันนะ และท้ายนี้ก็ขอขอบใจสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมเนาะ และผู้ที่เข้ามาติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ อ่ะ แล้วฝากช่องน้อยๆเด้อ เอ้า ขอบใจ ขอบใจ